สวัสดีครับ ผมจะมาอธิบาย เรื่องวาล์วน้ำนะครับ ของรถรุ่นไมตี้นะครับ ว่าทำงานอย่างไรนะครับ ซึ่งผมมาเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น แปดสิบสอง องศานะครับ ซึ่งวาล์วจะเปิดนะครับ วาล์วตัวนี้จะเปิดเนาะ ความร้อนจะทำให้ทองแดงหดตัว เอ้ยหรือขยายตัวอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่คือขณะมันถ้ามีความร้อนเนี่ย จะทำให้สปริงเนี่ยตัวเนี้ย กดลงมา กดลงมา แล้วทำให้น้ำเนี่ยขึ้นไป ผ่านช่องลูกยางเนี่ย ออก ออกมาด้านบน แล้วก็เข้าท่อ ท่อหม้อน้ำมาเข้าสู่ หม้อน้ำนะครับ แล้วก็วนกลับไป แล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้ คืออะไรใช่ไหมครับ ตอนนี้ คือ ถ้าน้ำยังไม่ร้อนนะครับ มันก็จะเป็นมันมันมันจะเป็นบ่าตัวนี้นะครับ ที่กดอยู่กับร่องตัวนี้เห็นบ่าตัวนี้ไหมครับนี่ครับ แต่ถ้าความความร้อนปกติเนี่ยคือเขาจะ ไม่ได้ไปกดรูตรงนั้นไว้ ความร้อนในเครื่องยนต์เนี่ยก็จะหมุนวนลงไป ขึ้นออกจากเนี้ยลงไปตรงนี้ เป็นปกติของเขา แต่ถ้าเมื่อไหร่อุณหภูมิ น้ำ อุณหภูมิของน้ำในเครื่องยนต์เนี่ย สูง ที่ ก็แล้วแต่นะครับว่าใคร จะซื้อ กี่องศามา แต่คันนี้ที่อยู่ที่ แปดสิบสอง องศา ถ้าความร้อนถึง แปดสิบสอง องศา จะทำให้ สปริงเนี่ยกด กดวาล์วลงไปนี่ แล้วไอ้ตัวนี้ก็จะไปอุดรู ไปอุดรูตรงเนี้ยนะครับ ทำให้ น้ำวนออกมาจากด้านนอก เข้าสู่หม้อน้ำ นะครับ นะครับ แล้วก็วนเข้าไปที่ห้องเครื่องอีกนี่จะกลับมาตรงนี้นะครับ กลับมา ท่อน้ำเย็นโอ้ผมใส่ นี่นะครับ ส่วนรูนี้ก็จะเป็นตัวเทอร์โม วัด เกจหม้อน้ำที่ไปโชว์อยู่ใน เครื่อง อยู่ในอะไรนะหน้าปัดหน้าปัดหน้าปัดรถยนต์นะครับ ผมก็ได้ซื้อมาแล้ว แล้วก็จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวเก่าไม่แน่ใจว่าเสียหรือเปล่า แต่คือได้รื้อแล้วก็ ก็น่าจะ เปลี่ยนเลยนะครับ ตัวไม่กี่บาทนะครับ นี่นะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ ประมาณนี้นะครับ เข้าไปในประมาณนี้ ครับผม โอเค หลักการก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวประกอบกัน